มาครับ มาต่อท่อนำกันครับ มาเลยครับ มาต่อท่อนำกันครับ จากช่างดุ้กพังแดงนะครับ ทากาวกันครับ ใส่ข้องอกันครับ ตรงนี้ก็ สิลงลอดใต้บล็อกนะครับ บล็อกสะพานนะครับ กาวกันครับ นะครับ ถ่ายทั่วเลยนะครับ ครับ มามาครับ มาเฮ็ดนำกันครับ นี่ครับ ครับ ดูครับ นี่ โอ้ครับ ลงไปแล้วครับ โอ้ครับ ตัดทิ่มครับ ไม่ต้องห่วงครับ ทิ่มครับ กาวครับ นี่ข้องอครับ นี่นะครับ ครับ มาครับ มาเฮ็ดนำกันครับ รับเหมาบหลายแล้วครับ นี่นะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดแต่งานครับ เฮ็ดแต่คลิปครับ เฮ็ดในเด้อครับ งานนะครับ เฮ็ดแต่คลิปงานบ่เฮ็ดก็บ่ได้นะครับ รอแต่เงินพี่มาก มันบ่ได้นะครับ อย่ารอแต่เงินพี่มากนะครับ เด้อครับ เฮ็ดในเด้อครับ งานนะครับ หลายคนอยู่ครับ รับเหมาเขาขุดขี้ดินครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ ขุดแล้ว จังสิฮอดไสครับ พันห้าร้อยเมตรครับ จังสิฮอดนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ผ่านมาแค่จำนะครับ ยูทูบ ก็ติดตามได้นะครับ ช่องแป๋ว ชาแนล นะครับ ถ้าอยากดูคลิปเยอะก็ ต้องเข้า ยูทูบ นะครับ คลิปยาวครับ ตรง ยูทูบ นะ มีคลิปยาวเยอะครับ ตัวนี้เป็นคลิปสั้นนะครับ ครับ ดูแล้วน่าจะสูงนะครับ ผมจะตัดเองนะครับ เอาอีกนิดหนึ่งครับ ลอดไปขึ้นอีกฝั่งนะครับ ทีมงานก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ คือขุด ที่วางท่อนะครับ ผมก็ต่อไปคนเดียวครับแบบนี้ ครับ ได้นะครับ นี่ครับ เห็นนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ต่อน้ำประปานะครับ บ้านห้วยเบือกนะครับ มาไกลครับ เสร็จนี้แล้วก็ น่าจะรับที่ บ้านโพนสว่างนะครับ รอดูครับว่าคุยราคาได้ไหมครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ทำนะครับ ถ้าได้ก็คือได้ทำครับ รับประกันครับไม่รั่วครับ แต่ไม่ได้รับประกันว่าแตกนะครับ ไม่แตกนะครับ รับประกันเลยครับว่าไม่รั่วแน่นอนครับ ตรงข้อต่ออย่างเงี้ยสำคัญนะครับ ทากาวเยอะนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ